ความพลัดพรากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ใช่ คือเราต้องเข้าใจไง
ถูกไหม เข้าใจไหม
อ่า
ความพลัดพรากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับ
หมายถึงว่าในชีวิตนี้เนี่ยต้องมีทักส่วนหนึ่งคือยังไงก็ต้องมีส่วนมีของการพลัดพรากแน่นอน
อืม
เราชอบคิดว่าไม่มีใครมาในโลกนี้มาเข้าใจเราหรอกเวลาเราพลัดพรากสูญเสียสิ่งที่เป็นที่รักอะไรบางอย่างถูกไหม
อืม
ก็นั่นแหละถูกต้องไม่มีใครเข้าใจเราหรอก
อืม
อย่ามาบอกว่าฉันเข้าใจเธอในการพลัดพรากมันไม่เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมเรามีพ่อมีแม่แล้วพ่อกับแม่เราเสีย
ครับ
แล้วเราก็มีเพื่อนมาปลอบใจแล้วเราก็บอกว่าเธอไม่เข้าใจฉันหรอกเงี้ย
อืม
มันไม่มีทางเข้าใจอยู่แล้วไม่ใช่พ่อแม่มันไง
ถูก ถูกถูกเข้าใจอ่าอ่าอ่า
ถูกปะ ไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรก็ตามมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อ่า
แน่นอน
อ่าหมายถึงตัวเขาต้องเข้าใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา
ใช่ ใช่ใช่แล้วพอเป็นพ่อแม่มันมั่งเลย
อ่า
พ่อแม่มันก็ต้องสูญเสียสักวันหนึ่งหรือดีไม่ดีมันสูญเสียก่อนพ่อแม่ด้วยซ้ำถูกปะก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่างมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเสมอ
นั่นแหละ อ่า ครับ อืม